สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้เสนอเมนูของหวานจ้ะ ของหวานบ้านเฮาเนาะค่ะ มันสำปะหลังหรือว่ามันห้านาทีเนาะจ้ะ วันนี้ก็จะทำเชื่อมมันจ้า แม่ก็ไปคุดมันมาได้สองสามหัวนี่ละจ้ะ ก็ปอกเปลือกเอามาฝานแล้วก็ล้างน้ำเตรียมไว้แล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวก็จะต้มน้ำทำการเชื่อมมันเนาะค่ะ มันเชื่อมนะจ๊ะ มันสำปะหลังเชื่อมค่ะ แม่นบอกจ้ะแม่ มันสำปะหลังบอกมันห้านาที วันนี้มีเมนูเชื่อมมันเนาะจ๊ะ ได้มันมาปอกล้างเสร็จเรียบร้อยเนาะจ้ะ รอเตรียมเชื่อมก่อนนะคะ เดี๋ยวตั้งหม้อจะเชื่อมนะคะ จ้าพี่น้อง กระน้ำต้มที่ไว้เชื่อมมันร้อนแล้วนะคะ ก็เอามันลงไปใส่เลยจ้า อันนี้ยังไม่ใส่น้ำตาลนั่นบอกจ้ะแม่ ต้มก่อนเนาะ ต้มมันให้สุกก่อนคุณบอกแม่จังใส่น้ำตาลหรือว่าแบบใด
นะ
จักหน่อยนี่ละบะ
อืม
แม่บอกว่าจักหน่อยนี่ละก็ใส่น้ำตาลจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำตาลลงไปก็ต้มเชื่อมไว้เนาะจ้ะ ได้คนมออยู่อ่ะแม่
คนมันก็ติดหม้อแล้วเนาะ
บะต้องได้คนเนาะ
ใส่วุ้นละถุงน้ำตาลก็ได้ได้พวก
น้ำหลายโพดป่ะแม่ แม่แม่ว่าน้ำหลายโพดจ้ะ ตักน้ำออกจ้ะ พอแล้วบ่แม่น้ำนะ
อืม
อ๋อ ปิดฝาหม้อไว้ก่อนจ้ะยังไม่เติมน้ำตาลเนาะค่ะ หม้อต้มมันเริ่มฟดแล้วจ้าเริ่มฟดเริ่มเดือดแล้วนะคะ หม้อเริ่มร้อนแล้ว รอให้มันสุกก่อนมาแม่จังใส่น้ำตาล แม่สงสัยจ้ะพี่น้องว่า ใช่มันห้านาทีหรือเปล่า <laughs> พอห้านาทีเลยยังบ่สุกอยู่แม่ว่า แม่นมันห้านาทีอยู่บ่จ้ะพี่น้อง แม่กำลังพิสูจน์จ้ะ มุมเข้าปากแล้วจ้า <laughs> สุกอยู่บ่แม่ เอาน้ำตาลเพิ่มแล้วจ้าใส่น้ำตาลลงไป น้ำตาลประมาณครึ่งกิโลเนาะค่ะ ถึงอยู่บ่จ้ะแม่ น้ำตาลถึงครึ่งกิโลบ่
ประมาณนั้นละ
ก็ต้มเชื่อมไว้ค่ะบัดทีนี้ เอาสุกเหรอที่แม่มันนะ
นะ
สุกแล้ว แม่นอยู่จ้ะแม่นมันห้านาทีอยู่ค่ะ เอาบ่แม่นมันสำปะหลังบ่แม่ อันเดียวกันอยู่บ่ มันสำปะหลังกับมันห้านาทีอันเดียวกันอยู่บ่
จักแล้ว
อีกคือบอกพี่น้องว่ามันสำปะหลังค่ะพี่น้อง <laughs> มันห้านาที มันห้านาทีกับมันสำปะหลังอันเดียวกันอยู่วะจ๊ะ โอ้ยหม้อฟดบุกบุกบุกเลย ต้ม ต้มอีกนานอยู่บ่แม่ จนกว่ามันจะเหลืองบะจนน้ำตาลจะไอ้นั่นอยู่บะ เดี๋ยวค้างหม้อค้างหม้อค้างหม้อเอาจ้ะ <laughs> ค้างหม้อไว้ก่อนจ้ะพี่น้อง หม้อกำลังฟดเลยค่ะพี่น้อง เชื่อมมันของเรา เชื่อมมันห้านาทีค่ะ แม่เพิ่มน้ำตาลอีกค่ะพี่น้อง สงสัยจะเบาหวานเนาะค่ะ
หวานอยู่แต่มันหวานหลายๆเพื่อใส่กะทิ
อ๋อ เพื่อมันหวานหลายๆเพื่อใส่กะทิค่ะแม่ว่า ค่ะเชื่อมมันกะสุกเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า เดี๋ยวก็จะปิดแก๊สไปเพิ่มไปใส่นะกะทิเนาะค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วจ้า เมนูของหวานเนาะจ้า เชื่อมมันห้านาที เดี๋ยวนี้ก็จะปิดแก๊สไปใส่น้ำกะทิก่อนเนาะค่ะ ปิดแก๊สแล้วจ้า เชื่อมมันห้านาที ก็สำหรับคลิปนี้หนึ่งก็ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะจ้ะ เดี๋ยวเอาไปเพิ่มใส่กะทิก่อนค่ะ คลิปนี้หนึ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจช่องหนิงด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะพี่น้องเชื่อมมันก็ใส่กะทิเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ เป็นอะไรจ้าหน้าตา น่าทานไหมคะ เป็นตาแซ่บอยู่จ้าพี่น้อง มาเด้อค่ะมากินเชื่อมมันนำกันค่ะ เชื่อมมันห้านาทีจ้า